โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะผมจะมารีวิว iPad Air สี่ นะครับก็คือซื้อมาตั้งนานแล้วแหละนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาใช้งานสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าถ้าเราจะใช้งานในส่วนของอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดในส่วนของ iOS ไม่ค่อยจะมีแอปรองรับสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจอยนะก็จะมีตัวแอปรองรับอยู่จะเป็นแอปตัวนี้นะครับใครจะดาวน์โหลดในส่วนของเกมที่ไม่ใช่เกมตลาดนะครับผมเรียกว่าเกมตลาดแล้วกันนะครับเกมพวกที่เราเล่นกันอยู่ประจำนะครับก็จะมีไม่กี่เกมนะไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี PES Call of Duty Slam Dunk พับ จี Free Fire นะครับ Among Us หรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆนะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้เนาะในส่วนของเกมที่เราจะใช้จอยเล่นได้นะครับใน iOS เราก็มาสำรวจดูที่แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับลองกดเข้าไปดูมันก็จะมีเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ขึ้นมาแบบนี้ก็จะมีในส่วนของ Among Us ด้วยนะถ้าเกิดว่าใช้จอยเล่นนะครับโอเคแต่ว่าผมจะใช้ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นเคสคีย์บอร์ดนั่นแหละครับผมจะมาลองว่าเกมในนี้ที่ผมโหลดมาเยอะๆเนี่ยมันจะเล่นเกมไหนได้บ้างนะครับเนื่องจากว่า iOS มันไม่ค่อยมีแอปรองรับสักเท่าไหร่คือความหวังมันอยู่ที่ Shooting Plus นะครับแต่ว่าลองใช้แล้วแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับมันต้องเป็นในส่วนของอุปกรณ์เฉพาะแอปเท่านั้นก็เนื่องจากว่า iOS ไม่ค่อยมีแอปพลิเคชันรองรับสักเท่าไหร่จะมีระบบหนึ่งของ iOS ที่สูงขึ้นมาหน่อยจะเป็น สิบสาม หรือ สิบสี่ นี่แหละขึ้นมามันจะสามารถรองรับจอยได้โดยที่เรา Connect ผ่านบลูทูธนะครับโอเคเดี๋ยวเราผมจะไปลองเริ่มจาก อาร์ โอ วี ก่อนเลยนะครับว่ามันจะเล่นได้ไหมนะครับลองกดเข้าไปดูในส่วนนี้มันสามารถกดกดได้นะกดได้นะครับแบบนี้กดไปลองฮีโร่ดูแล้วกันนะผมคิดว่าตัวนี้น่าจะไม่ได้ไม่ได้จริงด้วยกดพวกนี้ได้อยู่ได้แค่เมาส์อย่างเดียวอะ control ไม่ได้เลย <laughs> นะครับในส่วนของ อาร์ โอ วี ไม่ได้นะครับออกไปต่อไปเราก็จะไปลองในส่วนของเกมนี้แหละครับสารไทย เกมสารไทยเนี่ย มันต้องเสียตังค์ซื้อนะครับคือผมชื่นชอบตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กนะครับเกมสารไทยมันเป็นเกมแรกที่ผมคิดว่ามันดูชนบทดีนะ <laughs> มันเข้ากับที่ที่ผมอยู่นะ <laughs> ผมชอบบรรยากาศชนบทนะเกมสารไทยอ่าเกมสารไทยได้นะครับผมสามารถเล่นได้นะครับเกมสารไทยแต่ว่าปุ่มอื่นกดไม่ได้นะ ก็กระโดดได้นะกระโดดได้แต่ว่าเอ้ากระโดดที่ เอ ดี ดับเบิลยู เอส ได้ด้วยเนี่ยทำอะไรได้อีกไหมทำอะไรไม่ได้อีกแล้วใช้ในส่วนของเมาส์เอาแล้วกันสารไทยได้อยู่ครับสามารถใช้คีย์บอร์ดได้โอเคต่อไปเรามาดูที่เกม Call of Duty นะครับจะใช้ได้ไหม โอ้โหลดนานแท้ โอเคเรามาต่อกับ Call of Duty กันเลยนะผมเป็นผู้มาเยือนแล้วกันนะปาบเข้าให้ ผู้มาเยือนเข้าไม่ได้เข้ามาแล้วเฮ้ย แขนไม่เข้าเริ่มเล่นดีกว่าผมเดาว่าใช้ไม่ได้แน่ๆนั่นไงการตั้งค่า แต่ภาพสวยนะครับ ถ้าผมออกเพื่อนจะด่าผมไหมเนี่ย อุปกรณ์ควบคุมนี่ไง คิดว่าน่าจะไม่ได้ ต้องใช้จอยครับ เกมนี้เราก็ออกไปแล้วกันปาบไม่ได้แล้วนะครับ ไม่สามารถใช้ได้แล้ว ต่อไป น่าจะไม่ได้หมดนะผมว่า น่าจะได้แค่เกมเดียว เรามาดู Among Us ดีกว่าครับ แค่เข้าไปเดินเฉยๆโอ้ เดินยังไม่ได้เลย เห็นมันเป็นจอยสติ๊ก <laughs> ไม่ได้เนี่ย ไปต่อ Slam Dunk พิธีมันเยอะไปอ่ะ พับจีอะนะ ไป พับจี อะ ก็ยิงไม่ถนัดอยู่ดีนะ โอ้ย ต้องขออภัยนะ พอดีเพิ่งไอ้นี่ <laughs> เข้าไปแล้วกัน เสื้อผ้าไม่ต้องใส่กันแล้วนะจะจับคู่นั้นขนาดนี้ไม่ได้นะนะ ดูแล้วคิดว่าไม่น่ารอด <laughs> ไม่ work ออกครับ มาดู Free Fire เดี๋ยว ไม่รอด Free Fire ก็ไม่ได้นะครับผม ก็ได้อยู่เกมเดียวเนี่ยสารไทยเกมเดียวนะครับ ในส่วนของการทดสอบแล้วคีย์บอร์ดตัวนี้ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาลองในส่วนของจอยให้ดูแล้วกันนะก็จะเป็นจอยสายหรือจอยบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูแล้วกัน ว่ามันจะใช้ได้ไหมสำหรับวิดีโอนี้นะก็จะมีประมาณนี้นะครับผม <laughs> รีวิวในส่วนของภาพเมื่อกี้ที่เราเห็นถือว่าโอเคนะครับ ภาพสวยดี โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ